เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP 20 นะครับ วันนี้เราอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับ Multiplayer นะครับ โดยคนในห้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยมี player ในห้องเนี่ยเป็นพี่ Noi Daivo ด้วยนะครับ ก็พี่นอยเนี่ย qualify มาออกอันดับที่ 7 นะครับ ส่วนเราก็อยู่อันดับที่ 6 นะครับ ผมมีโอกาสได้เล่นกับพี่นอยเนี่ยประมาณ 2 ตานะครับที่ บุรีรัมย์นะครับ ก็คือสนามนี้แล้วก็ที่โลเซลอีกที่นึงแต่ว่าที่โลเซลเนี่ยผมล้มนะครับ แล้วก็สนามอีกสนามหนึ่งที่ผมเล่นไม่จบกันเลยก็คือมูเจโลนะครับ หลุดออกมาก่อนเหมือนพอพี่นอยเข้าไปแล้ว player ในห้องเหมือนจะเข้าเข้าออกออกกันนะครับ ก็เลยทำให้ผมหลุดออกมาด้วยมั้งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เหมือนมีคนพยายามเข้าห้องตลอดเวลานะครับ player ในห้องนี่เต็มครับ ตอนนี้ 10 คน ลืมบอกไปว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมเอาเสียงมาอัดย้อนหลังนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูต่อเนี่ยก็ให้ไปดูที่ช่องพี่นอยได้นะครับรู้สึกว่าพี่นอยเขาจะ stream ไว้ค่อนข้างนานนะ ช่วงที่ผมเล่นก็จะแค่นิดเดียวครับ 1-2 ตา นามแฝงเราเป็นเอมิฟุคุดะนะครับ ชื่อ stream ผม เบอร์ 23 นะครับ อันนี้คือคุณแท็กนะครับ เป็น player ที่ขี่ได้เร็วมากนะครับ น่าจะเป็นคนไทยที่เร็วที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาแล้วคนนี้ เราออกอันดับ 6 นะครับ พี่นอยจะขี่เป็นรถดูคาติพาแม็กนะครับ จังหวะนี้ครับดูพี่นอยชูดขึ้นมาครับ ค่อนข้างเร็วเลย และบานออกไปนะฮะ รวมถึงเราด้วย โค้งหนึ่งนะครับ ไปยาวมากครับ ตอนนี้เราล่วงมาอันดับที่ 6 นะครับ โดน Honda คันนี้เขาสะกิดนิดนึงนะครับ และมีคนล้มไปนะครับ เป็นคุณอาร์มนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ อ่านชื่อไม่ทัน พี่นอยอยู่ข้างหน้าเรา เอาแล้วโดนสะกิดอีกแล้วครับ กลุ่ม MotoGP eSport นะครับ ดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังว่างครับ ช้อปปี้เข้าจังหวะนี้ครับ ขออภัย <laughs> ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ มีคนล้มไปนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนเข้าคนออกนะครับ แล้วโค้ง 4 โค้ง 5 ครับ หลุดไป รอบแรกผมขี่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ แต่ว่าถึงพี่นอยอยู่นะครับ รอบ 2 รอบ 3 จังหวะนี้ครับ เข้าโค้ง 8 มาต่อโค้ง 9 นะครับ ยังตามอยู่ รู้สึกว่าที่ 1 จะเป็นคุณแท็กนะครับ ที่ออกเมื่อกี้ซูซูกิ โค้ง 12 ครับ โค้งสุดท้าย โค้งไฮไลท์ พี่นอยหลุดไปนิดนึงนะครับ ยังกลับมาได้อยู่ และจังหวะเข้าโค้ง1ครับ หลุดไปนิดนึงนะฮะ เหมือนมันบั๊กนะครับอันนี้เหมือนแบบมันคงคิดว่าเราออกจากพิษนะก็เลยให้หันไปมองหน่อยนึง โค้งที่3ครับพี่นอยเป็นยังไงบ้าง พี่นอยเหมือนจะบานนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าพี่นอยนี่อ่านโดเนทอยู่นะฮะ จริงๆแล้วพี่แกเล่นโอเคกว่านี้นะ ที่4ครับตอนนี้เราตามพี่ Noi Daivo อยู่นะครับ จังหวะเข้าโค้ง4ครับ และเรียบร้อยครับ Honda คันนั้นเขาหลุดไป และโค้ง5ครับ โค้ง5รู้สึกว่าจะล้มไปอีกนะครับเป็นที่1ที่2นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นน้องนายกับคุณแท็กนะครับ และที่1เป็นพี่นอยนะครับที่2เป็นเรานะครับ ตอนนี้เราตามพี่นอยอยู่ รู้สึกว่าน้องนายจะอยู่ข้างหลังเรานะครับ ตามพี่นอยครับเข้าโค้ง9มาจังหวะนี้ พี่นอยครับฉลับดินนิดนึงนะครับ โหตรงนี้เกือบชนพี่นอยครับเบี่ยงออกมานิดนึง และหันหลังมาตรงนี้ครับน้องนายขึ้นมาแล้วครับและเป็นยังไงไปดูกัน ตุ้มเรียบร้อยครับชนพี่นอยครับโอ้โหรถเกือบโดนเราล้มนะครับ
โอ้ยน้องนายมาชนทำไมเนี่ยกำลังโค้งเข้าโค้งเนียนๆเลย โอ้โหรถใครกิ้งมาวะเนี่ยโอ้โหตกมาเป็นอันดับ5เลยน้องๆโอ้โห
น้องนายครับน้องชายแท้ๆของพี่ Noi Daivo นะครับ ชนพี่นอยเต็มๆเลยนะครับ รถพี่นอยนี่เกือบโดนเรานะ เอาละครับตอนนี้เราตามน้องนายอยู่นะครับ Final Lap แข่งกัน3รอบนะครับ และพี่นอยล้มอีกแล้วครับ ไม่รู้ขึ้นไปเกี่ยวกับใครอีกหรือเปล่าคือเกมภาคนี้เนี่ยจะค่อนข้างชนกันล้มง่ายนะครับ ง่ายกว่าภาคที่แล้วค่อนข้างเยอะนะ แต่รู้สึกว่าในห้องนี้จะแข่งกัน3รอบไม่มี การเปิด damage มั้งไม่เปิด damage ไม่เปิดน้ำมันไม่เปิดยางนะครับ Shopee มาอีกแล้วครับ มาหลายเครื่องมาก <laughs> ขออภัยจริงๆครับ จังหวะเข้าโค้ง4ครับรู้สึกว่าน้องนายจะยืดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ น่าจะตามไม่ทันนะครับ เข้าโค้ง5ครับเราหลุดครับน้องนายเข้าเนียน แต่ว่าข้างหลังเราโล่งอยู่นะครับ ข้างหลังเราค่อนข้างโล่งอยู่แล้วมีคนล้มไปนะครับ รู้สึกว่าคนนี้จะหลุดไป ล้มไปหลายรอบมากนะครับ อาจจะยังไม่ชินระบบการขับขี่ของเกมภาคนี้หรือเปล่านะครับ จังหวะเข้าโค้ง9นะครับตรงนี้ ที่3ตามมาเป็นคุณอาร์มนะครับ ที่ล้มไปในรอบแรกนะที่โค้ง3กลับมาได้เร็วเหมือนกันนะครับ race นี้เราไม่ล้มนะครับแต่ว่าขี่หลุดบ่อยเหมือนกัน อันดับ1นะครับเป็นน้องนายนะครับแล้วก็ที่2นี่เป็นเรานะครับที่3เป็นคุณอาร์มนะครับ เรามาดูว่าคนอื่นจบเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อันนี้ปลอมตัวแบบจัดๆเลยเปลี่ยนทั้งชุดแล้วก็เปลี่ยนทั้ง ชื่อตัวละครนะครับ สำหรับ race นี้ก็ เต็มที่แล้วนะผมคือผมไม่อยากบวกมากอะคือเกมภาคนี้มันชนแล้วมันล้มง่ายกลัวล้มเองด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เน้นตามๆเข้าไปแล้วกันคือจะให้ผมไปหวังแซงคนอื่นก็โดยที่ผมเนี่ยยังไม่ค่อยชินระบบเกมผมก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยอยาก จะเสียบจะแซงเท่าไหร่นะครับว่ากลัวล้มไปนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าใน race เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปดูในไลฟ์พี่นอยต่อเนี่ยผมก็ล้มเยอะเหมือนกันนะครับ เอาละครับที่1เป็นน้องนายนะครับที่2เป็นเอมิฟุกุดะก็คือเรานั่นเองนะครับแล้วก็ที่3เนี่ยจะเป็นคุณอาร์มนะครับ ส่วนคนอื่นนะครับคุณแท็กแล้วก็พี่ Noi Daivo นี่จบที่5ที่6นะครับ รู้สึกว่าออนไลน์เนี่ยเขาจะทำให้ เหลือแค่10คนแล้วนะตอน1ห้องนะปกติจะได้12คนเลยนะ ก็ race นี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับอัดมาให้ดูกันเท่านี้นะฮะเพราะว่าที่เหลือเนี่ยที่โลเซลที่มูเจโลนี่ผมเนี่ยล้มยับเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปที่เล่นออนไลน์และเจอพี่ Noi Daivo นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับไปแล้ว